เรียบร้อยตื่นมามากินบุฟเฟ่ต์มันจะ
ร้อนจีเลยอ่ะ
work ไหมเนี่ย โอ้โหร้อนเนาะตู้ warm มันนี้สุดยอดเลย
นี่อะไรอ่ะเนี่ย ซอสเหรอ
อ่า
ไม่ได้ชีนี่ก็ได้อ่ะ
pan ไปด้วยนะ
มันไม่ได้ถามมันไม่ได้บอกนี่ว่าให้กินนานแค่ไหนอ่ะ
You can eat อะไรอ่ะ ถูกนะเนี่ย8.50 บาทใช่ไหมขนมปังให้อีก
ประมาณ
ซุป โอ้มีซุปเสฉวนด้วยนะ ซุปข้าวโพด Oh my god sorry ซูชิ เดี๋ยวอีแม่กินซูชิก็ดินเนอร์ โอ้ สะอาดแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเนาะ มีน่องไก่ ค่ะ ไม่ได้มากินนานแล้วมันพัฒนาไปเยอะเลยอะ เนาะ
กินข้าวผัดไหม
นี่
เอาไหนบอกมีมิโซะซุปไง
นี่หมี่ซี่โครงหมูตักของหนูหมดไปแล้วอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย นี่ซุป ไม่ติดปากวะเรียกว่าอะไรวะ
คล้ายๆพวกกัวซิมีอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ อ๋อหน่อไม้เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวนึกชื่อได้แล้วมาบอก
อ๋อเหรอ
อันนี้พวกตระกูลของทอดแล้วมันก็เหมือนกระเพาะปลาแต่เขาเรียกอะไรเสฉวนมั้งวะ
กระเพาะปลา
นี่
อย่าพูดมั่วเดี๋ยวโดนด่า
ซูชิ หกอันนี้ก็โอเคนะ กลางวัน8.50 บาทกลางคืน9.50 บาท
กินได้ปลาลิบอ่ะ
ได้นี่จัดร้านดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่บรรยากาศร้านนะ
อืม
อันนั้นครัวเปิด
หวานเจี๊ยบเลย
อันนี้สูง
อืม อืมอืม อร่อย อร่อยตรงของทอดนี่แหละ
มองอะไรเขาล่ะ
เป็นความสุขของฉัน
กินบุฟเฟ่ต์มากินของทอดไม่กินและอิ่ม
อืม ให้เหมือนแม่หยิบมาทีเดียวกินไม่หมดเขาตบพอดี
แอบดูนาง
ไม่มีสปริงโรล
ไม่มี spring roll อ่ะ บอกเขาได้ Where is spring roll เอาอะไรมาดู เดินไปทีหยิบมา3-4 ชิ้น เสียเวลาเดินลูกเอ้ย เห็นไหมซุปข้าวโพดอ่ะ <laughs> สลัดบาร์ดีกว่าพิซซ่าฮัทอีกนะเนี่ย เมย์มีเยลลี่ด้วย แตงโม fruit salad นี่แหละ มะม่วงอ่ะไม่ใช่ ครับคุณคน กิน นี่ต่อท้ายด้วยของหวานแล้ว
กดลงมาเขาให้ป่ะวะเขาให้กดป่ะ
กดเตะ
เอ้ยเยอะไปป่ะวะเฮ้ยเอาขึ้นไม่ทันน่ะ เฮ้ยเยอะไปแล้วอะ
ไหนดูซิ
เดี๋ยวมาแล้วช้อนอะ
อันนี้ไง โอ้ยเจ๋งว่าไอติมมีท็อปปิ้งให้อีก
ได้จริงเหรอเอามัชเมลโล่แล้วกันเพราะว่ากินไม่เป็นอยากลองชิมถ้ามันกินไม่เป็นเอานี้เดียวพอเดี๋ยวเขาด่า เขาไม่ด่าเราแต่ว่าเรากินไม่เป็น ช้อนนี่เหรอใหญ่นะเนี่ย
ช้อนใหญ่ใช้สิ โอเค
ตกอะ
เค้กเขา
แต่เมื่อกี้มันจี๊ดเลย
มันเย็นจะ มันละลายเร็วไปหน่อยนะ
ไม่หน่อยเยอะเลย
อีแม่เลือก2ถ้วยเลย
ลูกถ่ายไม่ทันกินไปก่อนแล้ว มันเลยไม่ตั้งยอดเลย
นี่ของแม่บีบ มีเค้กให้ด้วยนะเค้กกับไอติม